ด้านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้คาดโทษค่ะหากพบว่ามีพื้นที่ไหนเป็นแหล่งกักกันคุมขังเหยื่อการค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่นั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบในทุกระดับ แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ฐานตำรวจนะคะตรวจสอบในทุกพื้นที่ด้วยค่ะเรื่องนี้ทางด้านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเน้นย้ำค่ะเรื่องการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ว่าต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ใกล้ชิดโดยให้ฝ่ายปกครองทุกพื้นที่ทั้งในระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอเข้าไปติดตามตรวจสอบพื้นที่ทุกตารางนิ้วหากปล่อยปละให้มีสถานกักกันคุมขังเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์หรือว่าสนับสนุนให้มีการพักพิงแก่ขบวนการค้ามนุษย์ฝ่ายปกครองในพื้นที่นั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบโดยมอบหมายให้ปลัดจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบหลักโดยเฉพาะหากเกิดเหตุร้ายแรงลักษณะเช่นที่เกิดขึ้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาก็จะทำการย้ายออกนอกพื้นที่ทันทีสำหรับผู้เรียกรับหรือว่ามีส่วนรับผลประโยชน์ก็จะถูกสอบสวนลงโทษทางวินัยและก็มีโทษทางอาญาด้วยนะคะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการให้ตำรวจทหารลงตรวจสอบพื้นที่ทั้งปัญหาการค้ามนุษย์และก็การกระทำความผิดอื่นๆทั้งการบุกรุกป่ายาเสพติดผู้มีอิทธิพลอาชญากรรมร้ายแรงหากพบการกระทำความผิดในพื้นที่และเหตุมีให้เชื่อว่าเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจให้ดำเนินการย้ายออกนอกพื้นที่แล้วก็ต้องถูกสอบสวนลงโทษสถานหนักเพราะถือว่าเป็นการกระทำผิดต่อหน้าที่อย่างร้ายแรงค่ะ